สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MegaMon กับ ThipZester นะคะถ้าใครอยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะไว้เป็น playlist ใต้คลิปเลยนะคะทุกคนเราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ FC เช่นเคยนะคะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเองนะก็คือ ไอ ดี ของคนเติมหนักจริงๆนะตั้งแต่แบบเคยรีวิวเคยเอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทำภารกิจในการสุ่มเดนซี่ให้ครบ สิบสอง ดาวนั่นเองนะภารกิจของเราอันยิ่งใหญ่นะก็คือเดนซี่ตรงนี้ขาดอีก สอง ดาวเท่านั้นนะจะครบ สิบสอง ดาวนั่นเองก็จะใช้ประมาณน่าจะ หก ตัวนะคะทุกคน หก ตัวนะก็เวลาระยะเวลาเนี่ยเหลือประมาณอีก สาม วันกว่าๆนะคะทุกคน สาม วันกว่าๆนั่นเองแต่แปลกใจนิดนึงคือทำไมตู้ S พัทด้านล่างเนี่ยมาแบบเดี่ยวนะทุกทีมันจะมาแบบเป็นคู่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเป็นแบบสองตัวสองตัวอะไรอย่างงี้เนาะวันนี้มาแปลกนะมันแบบมาแค่เดนซี่ตัวเดียวเท่านั้นนะก็ไม่แน่อาจจะมีแบบตัวใหม่ๆในตู้ประมูลเข้ามาเนาะมันก็เลยแบบว่าเอ้ยในตู้ข้างล่างก็มาแค่ตัวเดียวพออะไรแบบนี้นะไปเริ่มกันเลยรอบแรกนะ เอ๊บเริ่มสุ่มกันนะ ขอระดับ เอส ดี ได้ไหมโอ้โหไม่ดีแล้วนะ จูไคมาทุกคนเปิดหัวก็แบบจูไคแล้วนะอันนี้มันจะไม่ขึ้นเป็นกล่องให้นะสำหรับเศษเพราะมันมีแค่ตัวเดียวนั่นเองเนาะก็จะมีแค่ตัวเดซี่มันก็จะขึ้นแบบเป็นตัวเดนซี่มาให้นะนี่ ขึ้นเป็นตัวเดซี่แล้วก็เราจะได้เศษ legendary กับเศษสีทองมาด้วยนั่นเองก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่าเศษเดนซี่ก็ค่อนข้างที่จะออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่าได้แต่แมลงนะคะทุกคนแมลงกับพืชนะตอนนี้สำหรับระดับ S เอ้ยอันนี้ได้สี่เศษเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวสุ่มให้ประมาณห้าตัวดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะสุ่มให้ครบห้าตัวเลยนะ ห้าตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะได้เศษครบนะถ้ามันเกินก็สามารถเอาไปย่อยเป็นแบบเศษอื่นๆได้นะสำหรับตัวที่เราจะทำเมกาเอยอะไรเอยอย่างนี้ใช้เศษที่เหลือเอาไปในการย่อยได้นะ อ่าได้ตัวสายฟ้ามา ก็ได้เศษเดนซี่มาแค่หนึ่งเองนะตอนนี้อ่ะสุ่มไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะได้ประมาณห้าตัวนะสำหรับเดนซี่นั่นเองเราใครอยากให้สุ่มตู้ไหนก็สามารถส่งทักแชทเพจมาได้นะลิงก์เพจก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะทุกคนเราสุ่มไปเรื่อยๆนะสุ่มให้ครบทั้งหมดห้าตัวนะคะแล้วก็ไปดูเศษกันก่อนถ้าเศษยังไม่ครบเนี่ยเราค่อยมาสุ่มเพิ่มเอาดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่เสียดายเพชรนะฮะเพราะว่าเพชรของเขาก็ดองมาเยอะพอสมควรเนาะทั้งดองทั้งแบบว่าอันนี้ด้วยนะฮะ ทั้งเติมด้วยนั่นเอง อ่าได้น้ำแข็งมาตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ สายควบคุมเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะสำหรับมือใหม่นั่นเองตัวนี้นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากได้สายควบคุมติดแช่แข็งเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือมือใหม่นั่นเองมันก็จะออกเป็นตัวเดซี่มาเลยนะทุกคนเราไม่สามารถเลือกได้นะเพราะว่าในตู้มันเป็น S พัทเนี่ยการันตี S พัทคือมันเป็นแค่เดนซี่ตัวเดียวเนาะเออถ้ามันเป็นสองตัวเนี่ยมันจะมีให้เรากดเลือกได้นะว่าจะเอาตัวไหนนั่นเองนี่มีแค่ตัวเดียวมันก็เลยเป็นขึ้นเป็นตัวเดซี่มาให้เลยนั่นเองนะหนึ่งตัวผ่านไปนะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันนะบวกกับดูระดับ S ว่าจะโอเคขนาดไหนสำหรับตู้นะเฮ้ยหินดาวออกมาสามเลยเฮ้ยถือว่าคุ้มนะเนี่ยหินดาวมาสามนะฮะทุกคนแต่ตัวโปเกมอนเนี่ยไม่ต้องคาดหวังละระดับ S คือมาเกลือเลยนะฮะทุกคนนะอันนี้แกงก้ามานะฮะ แกงก้าก็เล่นได้ในระดับหนึ่งสำหรับมือใหม่ ผู้เริ่มต้นเล่นใหม่เนาะอ่าแต่ว่าถ้าเราทำระดับ Mega เนี่ยไม่ไม่ค่อยโอเคนะ ไม่ค่อยเหมาะไม่น่าเล่นเนาะสำหรับ Mega แกงก้าอะไรอย่างเงี้ย อ่า ได้มาคลิปมานะฮะ ตัวนี้ก็มีระดับ Mega ด้วยนะ ก็พอเล่นได้สำหรับถ้าเป็นระดับ Mega เอง อ่าเราก็กดไปเรื่อยๆเลยนะ ขอดีๆได้ไหมโอ้โหซุยคุณซุยคุณก็ดีสำหรับมือใหม่ อ่า มือใหม่ที่จะเริ่มเล่น เพราะตัวนี้มัน buff speed ให้เพื่อนร่วมทีมได้นั่นเอง มาตามหาเดซี่ตัวที่สองกัน เฮ้ยแอคคอนแอคคอนนี่คือเป็นตัวแท้งที่ดีที่สุดนะ ระดับ S นั่นเองเนาะ ทั้งแบบตัวปกติหรือตัว Mega มันอัพจนถึงตัว Mega ก็โหดเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้แอคคอนนั่นเองนะ ulti มันก็เพิ่มโล่เพิ่มเกราะให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองเดซี่ตัวที่สองอ้าว มีบังกิรัสมาอีกแล้วนะ อันนี้เป็น tank damage โหดๆนะสำหรับตัวบังกิรัสเอ๊บ สุ่มไปเรื่อยๆนะ นี่ตัวที่สองมาแล้วนะฮะสำหรับเดนซี่นี่เป็นตัวผีธาตุผีธาตุไฟนั่นเองนะฮะตัวนี้ มาแล้วเดนซี่ตัวที่สองนะตามหาเดนซี่ตัวที่สามกันนะทุกคน นี่ได้น้ำแข็งมาอีกแล้วนะฮะไม่แน่ใจว่าไอดีนี้เขาครบหรือยังนะสำหรับตัวน้ำแข็งตัวที่สามจะออกมาไหม อันนี้ได้ไฟมาอีกแล้ว ตัวนี้ก็มีระดับ Mega เหมือนกันนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ ถ้าใครอยากจะปั้นยาวๆไปถึง Mega เนี่ยก็ได้นะก็มีระดับ Mega เหมือนกันเนาะ ในการอัพ Mega เนี่ยหลังๆมาเนี่ยมันก็จะเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะคะสำหรับระดับ S ที่แบบมันมี Mega เข้ามาให้ อันนี้เป็นโอนิกนะฮะสำหรับตัวนี้ อันนี้ก็ในอนาคตก็น่าจะมีอยู่นะ อนาคตก็น่าจะมีแบบเพิ่มเข้ามาอยู่สำหรับตัวโอนิกที่เป็นระดับ Mega นั่นเอง อ่าได้แต่ตัวหนาๆได้แต่ธาตุหินธาตุแบบเหล็กอะไรอย่างนี้นะส่วนใหญ่แล้ว แล้วก็ธาตุแมลงนะทุกคนระดับ S ของเราเฮ้ยตัวไหนเนี่ย อันนี้แกะได้เลย เดลิวปะอ่าเดลิวมานะ ธาตุไฟไปละ เนี่ยเศษค่อนข้างที่จะน้อยเลยอ่ะเศษเดนซี่ ออกมาเริ่มน้อยๆแล้วนะทุกคน อันนี้ได้ตัวแบบอันนี้มานกฮูกปะอ่าตัวนี้มาได้มาสองเศษนะเดนซี่รอบนี้ตามหาเดนซี่ตัวที่สามกันนะทุกคนแอคกอนมาอีกแล้วเฮ้ยเดนซี่มาแล้วนะเราตัวที่สามมาละนี่เป็นแอคกอนได้มาเพิ่มเติมแล้วนะฮะเขาน่าจะดาวครบแล้วนะไอดีนี้อ่ะเอ่อเดนซี่ตัวที่สามมาแล้วนะคะทุกคนตามหาเดนซี่ตัวที่สี่กันต่อ เริ่มเลยนะ โอ้โหในการสุ่มอันนี้แบบเราจะน่าจะมีแบบภารกิจให้เราทำคลิปในการสุ่มให้ครบสิบสองดาวเนี่ยอีกเรื่อยๆนะสำหรับตัว S พัทนั่นเองเนาะน่าจะมีมาอีกเรื่อยๆนะคะเพราะ ไอ ดี นี้แบบเป้าหมายเขาคือทำให้ครบสิบสองดาวทุกตัวนั่นเองนะ อ่า เราก็ไม่ย่อท้อเราก็สุ่มเขาส่งมาให้เราก็สุ่มได้นะคะทุกคนตัวที่สี่ต้องออกมาแล้วแหละ เอ๊บเปิ๊บอ้าวบังกิรัสมาอีกแล้ว แต่แอบเสียดายนิดนึงระดับ Mega ไม่มีนะ มันจะมีแบบเป็นตัว S Plus Mega Shiny มาเลยนะสำหรับบังกิรัสแต่ในอนาคตเราก็ไม่แน่ใจนะ ระบบอาจจะเปลี่ยนแปลงแบบมีบังกิรัส Mega เข้ามาให้ได้นะ อันนี้ตัวไฟผีก็ได้เลย ตัวเทียนอ่ามาแล้ว ซ้ำนะ ส่วนใหญ่จะซ้ำบ่อยนะสำหรับตู้สุ่ม เวลาเราสุ่ม S Plus ระดับ S จะออกซ้ำบ่อยมาก แล้วก็เยอะมากด้วยเดนซี่ได้สี่เศษนะรอบนี้ อ่ะสุ่มต่อเลย ตัวที่สี่ของเราจะออกมาไหม อันนี้ได้เป็น อ่าตัวที่สี่มาแล้วนะ พูดถึงมา พูดถึงปุ๊บก็มาปั๊บนะฮะเดนซี่ตัวที่สี่มาแล้วทุกคน ตามหาตัวที่ห้ากันต่อ อันนี้เป็นไลโค ได้ไลโคมานะ สายฟ้าเราได้มาสามตัวแล้วนะ มีเดลิว มีอ่าเอลิคิดนะ แล้วก็ไลโคเองอ่าพูดถึงเอลิคิดก็มาอีกแล้ว <laughs> เราที่แล้วที่เราสุ่มตัวนั้นไปนะที่สองตัวตู้ S Plus คือเอลิคิดมาโคตรบ่อยเลย ตอนนี้มาสุ่มไอตัวเดนซี่ก็มาโคตรบ่อยเหมือนกันนะสำหรับตัวเอลิคิดนั่นเองระบบแบบออกโคตรดีเลยระบบสุ่มเนี่ย คือเอลิคิดมาบ่อยๆนะฮะอันนี้เป็นตัวอ่าเกราดอสมานะทุกคน เกราดอสก็น่าจะมีแบบ Mega มาด้วยนะ แต่ของเซิร์ฟไทยก็ต้องรอคอยกันต่อไปนะ ตามหาตัวที่ห้ากันต่อเดนซี่ตัวที่ห้ามีไก่ไฟมาอีกแล้ว นี่เริ่มมีธาตุไฟแล้วนะสายฟ้ามาก็ต้องมีไฟนะ เดี๋ยวดูว่าจะมีธาตุอะไร อ่าสายฟ้ามาอีกแล้ว ไม่น้อยหน้าเอลิคิดเลย เดลิวมาอีกแล้ว อือหือเดลิวกว่าน้อยหน้าเอลิคิดนะฮะออกมาบ่อยๆ อันนี้เป็นตัวดอกไม้นะนี่ดอกไม้มาตัวฮิวตัวนี้ก็น่าเล่นนะสำหรับสายผู้เล่นใหม่สายเติมน้อยอะไรอย่างนี้อยากได้ตัวฮิวในในทีมในทีมแบบตายไวอะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ได้เล่นสำหรับมือใหม่ผู้เล่นใหม่นะก็สามารถปั้นได้นะ เดซี่ตัวที่ห้าต้องมาแล้วล่ะนะเอ้ยดอกไม้มาซ้ำเหรอ โอ้โหสองรอบติดดอกไม้เกินไปไหมทำสองรอบติดอย่าบอกซ้ำสามนะ ถ้าซ้ำสามนี่ฮาเลยนะ เอ้ยมาไหม ระดับ S ระดับโอ้ยตัวนี้มาสามสี่ตัวแล้วนะ โอ้ตัวเทียนนี่เราก็ได้เดียนซี่ตัวที่ห้ามาแล้วนะคะทุกคนสำหรับในการสุ่มภารกิจของเราทำเดนซี่ให้ครบสิบสองดาวนั่นเองนะตัวที่ห้าจริงๆมันต้องใช้หกตัวนะจะครบสิบสองดาวเพราะขาดอีกสองดาวเนาะอ่าก็จะใช้แต่ละดาวเนี่ยจะใช้อีกสามตัวนั่นเองสำหรับเดนซี่เดี๋ยวเราไปดูก่อนเนาะถ้าสุ่มให้ครบหกตัวเลยเนี่ยก็ในเศษมันก็จะมีเศษมาให้ด้วยในการสุ่มแต่ละรอบนั่นเองเนาะเราต้องมาดูที่เศษด้วยนะคะว่ามันเท่าไหร่นะ เฮ้ยเศษเจ็ดสิบสามนะคะทุกคนเศษเจ็ดสิบสามเดี๋ยวเราเอาเศษอันนี้ย่อยเอาก็ได้นะเศษไอ้สีทองนะอ่ะเดี๋ยวเรามากดกันเพราะว่าเดี๋ยวสุ่มไปมันก็กลัวมันจะเกินไปนะทุกคน เรามาอัพกันเลย อ่าสิบเอ็ดดาวนะ อัพตัวดาวที่สิบสองก็ขาดอีกหนึ่งตัวขอใช้อันนี้ได้ไหมแอบใช้ก่อน <laughs> ไม่อยากอันนี้สุ่มเพิ่มเอ้ยหรือเราจะสุ่มเพิ่มดีหรือเราจะสุ่มเพิ่มดีอ่ะขอใช้อันนี้แล้วกันนะเจ็ดเศษเพราะว่าเดี๋ยวกดเพิ่มมันจะนี่เนาะ แอบแอบใช้ <laughs> อันนี้กดย่อยแบบนี้ได้นะทุกคนแบบเฮ้ยถ้าเศษไม่พออะไรอย่างนี้แล้วเศษ Legendary ของเราแบบมีเยอะก็สามารถมากดแบบนี้ได้เนาะขออนุญาตใช้แล้วกันนะเพราะมันขาดอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเจ็ดเศษนะเดนซี่ตัวที่อันนี้มาละตัวที่หกมาแล้วนะทุกคนอัพสิบสองดาวเราก็ สำเร็จภารกิจของเราแล้วนะปึ๊บ เรียบร้อยนะภารกิจของเราก็คือทำเดนซี่ให้ครบสิบสองดาวใช้ทั้งหมดประมาณหกตัวนะคะทุกคนดาวที่สิบเอ็ดดาวที่สิบสองใช้แต่ละดาวเนี่ยใช้สามตัวเนาะก็รวมไปแล้วสองดาวคือหกตัวนั่นเองนะแต่เราสุ่มมาแค่ห้าตัวแล้วบวกกับเศษที่เดนซี่ในการสุ่มแต่ละรอบด้วยแล้วเศษไม่พอก็สามารถใช้เศษ Legendary ในการย่อยมาเป็นเศษเดนซี่ได้นั่นเองนะประมาณนี้สำหรับภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเดนซี่สิบสองดาวนั่นเองนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นภารกิจตัวโปเกมอน S Plus เอ่อสิบสองดาวตัวไหนอีกก็รอติดตามได้เลยนะหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ